ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไทยสอยโดรนไม่ทนแล้วล่าสุดครับระอุแนวยาวสวนกลับเขมรถึงกับต้องออกมายิงใส่ทหารไทยเราบริเวณพื้นที่ตาควายทันทีพร้อมกับอัปเดตล่าสุดครับวิบากกรรมฮุนเซนทัพเรือพร้อมชนซึ่งตอนนี้รอไฟเขียวเพราะโดนป่วนตลอดแนวโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนที่ตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับเพราะมีรายงานออกมาเกี่ยวกับโซนพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับที่ด่านเขมรนั้นมีการยิงหนังสติ๊กใส่ไทยเราครับบริเวณปราสาทตาควายแถมมีการตะโกนยั่วยุด่าทอด่านไทยเราอย่างต่อเนื่องกับฝั่งของเขมรเองที่เหมือนเขาเองก็เริ่มที่จะมายั่วยุหนักข้อเข้าทุกวันนะครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นการสรุปสถานการณ์แนวชายแดนของกองทัพภาคที่สองเองครับที่ได้ออกมาบอกว่าพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาครับตรวจพบโดรนบินตรวจการเหนือภูมะเขือสามลำครับเหนือพรานยาวสี่ลำเหนือปราสาทตาควายหนึ่งลำเหนือพื้นที่ช่องโอบกหนึ่งลำและก็ช่องสายตะกูอีกหนึ่งลำพร้อมกับทหารกัมพูชาครับได้ทำการก่อกวนยิงหนังสติ๊กเข้ามาใส่ฝ่ายไทยเราและก็ยังมีตะโกนด่าทอยั่วยุบริเวณทิศตะวันออกของปราสาทตาควายซึ่งก็ยังพบทหารกัมพูชานั้นอีกสิบนายครับพร้อมกับอาวุธประจำกายกำลังมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ชายแดนนะซึ่งก็คาดว่าเป็นการเดินลาดตระเวนในพื้นที่ด้วยซึ่งเท่าที่สังเกตครับทั้งภาพและก็ข้อมูลที่ได้มานั้นฐานที่มั่นของเขมรกับฝั่งไทยเราเนี่ยอยู่ใกล้กันมากบริเวณปราสาทตาควายหรือว่าเนินสามห้าศูนย์ซึ่งใกล้กันแบบระยะประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรได้นะครับคือมองกันก็เห็นเลยแล้วโซนตรงนั้นเนี่ยมีการถางป่าเห็นกันชัดเจนมากขึ้นนะครับมีเพียงแค่สแลมดำเนี่ยที่เอามาขึงบังสายตาเอาไว้อยู่ซึ่งในโซนพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับก็ไม่ใช่เพียงแค่บริเวณปราสาทตาควายเท่านั้นที่ยังคงเฝ้าระวังสูงสุดอยู่นะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่ช่องอานม้าโดยก็มีรายงานล่าสุดออกมาครับว่ากองกำลังกัมพูชากับไทยเราได้มีการพบปะกันแบบห้าต่อห้าณจุดผ่านแดนที่บริเวณช่องอันมาครับเพื่อหารือเกี่ยวกับการปฏิบัติตามและก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงซึ่งพื้นที่ตรงนี้ณจุดนี้ครับเขมรก็ยังพบปะพูดคุยกับทหารไทยเราอยู่แต่ก็ยังมีการยั่วยุนะไม่มากก็น้อยถึงแม้ว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงหรือว่าจะมีการประชุมต่างๆเขมรก็ยังไม่ได้หยุดนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่ารอดีเดย์ครับรอวันตัดสินรอไฟเขียวกับการที่เขมรป่วนตลอดแนวแบบนี้ล่าสุดครับกองทัพเรือหรือว่าชกนาวิกตราดนั้นได้มีการตัดเส้นทางใหม่หลบสนามทุ่นระเบิดเข้าไปยังพื้นที่บ้านสามหลังครับบริเวณพื้นที่ตำบลชำรากเนื่องจากพบว่าทหารเขมรทำผิดข้อตกลงเข้ามายังพื้นที่ที่เป็นเขตปลอดทหารซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับทัพเรือของเรานั้นก็เคยนำกำลังมาทำลายบ้านสามหลังไปแล้วเมื่อยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาแต่เราไปไว้ใจเกินไปจนต่อมาเขมรนั้นเข้าไปอยู่ครับฝ่ายที่เราพยายามผลักดันแต่ก็เกิดการเผชิญหน้ากันซึ่งก็มีการเจรจากันนะครับบอกว่าเขมรต้องออกไปแต่เขมรก็มีการประท้วงไทยเราเลยว่าไทยเราทำผิดข้อตกลงส่วนกองทัพเรือของเราครับมีการยื่นคำขาดให้ทหารเขมรนั้นออกกำลังจากพื้นที่แต่โดยดีตอนนี้เขมรก็ยังไม่ได้ออกจากพื้นที่นะครับซึ่งเราก็ต้องรอจังหวะที่เหมาะสมนะและก็ต้องรอดูท่าทีการเจรจาครับในช่วงอาเซียนซัมมิต ยี่สิบ หกถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ก่อน รวมไปถึงยังคงต้องรอไฟเขียวเพราะว่าหากเราใช้กำลังเนี่ยบุกเข้าไปในพื้นที่บ้านสามหลังแล้วในบริเวณบ้านชับรากอาจจะเกิดการปะทะกันและก็อาจจะทำให้การปะทะนั้นขยายวงกว้างเชื่อว่าอาจจะตลอดแนวนะครับรอบนี้อาจจะมีแถวบ้านหนองจานกองทัพภาคที่หนึ่งมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเกิดมีการปะทะกันขึ้นมาซึ่งเรื่องเกี่ยวกับโซนจังหวัดตราดนั้นดูเหมือนกำลังตึงเครียดและก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเขมรยังมึนอย่างต่อเนื่องมาจับฐานที่มั่นมาจับพื้นที่ได้เปรียบเอาไว้ก่อนซึ่งเป็นการฉกฉวยโอกาสที่เขมรเคยทำอยู่แล้วก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับสำหรับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราแต่อีกจุดหนึ่งครับก็เป็นในเขตชายแดนล่าสุดครับกองกำลังบูรพามีการเปิดปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบ้านหนองจานแล้วซึ่งก็เป็นการรายงานล่าสุดออกมาครับว่าได้มีการปฏิบัติเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับบ้านหนองจานเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปเก็บบริเวณบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็สามารถครอบคลุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และรายงานล่าสุดครับก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิดบริเวณบ้านหนองจานแล้วซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยนะโดยเฉพาะหลักเขตที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ครับสามารถตรวจพบทุ่นระเบิดจำนวน สี่ ทุ่นได้แก่ทุ่นระเบิดชนิดระเบิดอยู่กับที่ พี เอ็ม ดี หก เอ็ม ครับจำนวน หนึ่ง ทุ่นในสภาพชำรุดแล้วก็ยังมีทุ่นระเบิดชนิดสะเก็ดระเบิด พี เอ็ม เอ็น ครับจำนวน สาม ทุ่นในสภาพที่พร้อมใช้งานคือถ้าเกิดเราเหยียบไปปั๊บเนี่ยมันสามารถทำงานได้ทันทีสำหรับทุ่นระเบิดที่เราเห็นล่าสุดโดยทางหน่วยชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับก็ทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิด สาม ทุ่นซึ่งก็ยังอยู่ในระหว่างการวางแผนเข้าเก็บกู้หนึ่งทุ่นเนื่องจากตำแหน่งที่พบนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากต่อการเก็บกู้และก็จำเป็นต้องใช้ชุดเก็บกู้ที่มีความชำนาญและก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงมากๆกับการเก็บที่บ้านหนองจานนะครับตอนนี้เราก็เริ่มขยายวงในการเก็บกู้มากขึ้นบ้านหนองยาแก้วอย่างที่ผมบอกไปครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพื้นที่ที่เรายึดได้แต่ว่าตอนนี้บ้านหนองจานครับเราก็เริ่มทยอยเข้าพื้นที่กันมากขึ้นซึ่งก็ยังมีอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความมั่นคงชายแดนจังหวัดสระแก้วครับก็บอกว่าฝ่ายไทยเรานั้นมีมวลชนชาวบ้านในพื้นที่และก็สื่อมวลชนได้เข้ามาให้กำลังใจฝ่ายความมั่นคงและก็แนวหน้าอย่างต่อเนื่องแต่ว่าฝั่งกัมพูชาบริเวณบ้านจกเจยและก็บ้านเปลือยจันทร์ซึ่งตรงข้ามกับหนองจานหนองยาแก้วนะครับพบความเคลื่อนไหวประชาชนสื่อมวลชนทหารและก็ตำรวจตอนนี้ครับฝ่ายกัมพูชาเองก็ติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนและสถานการณ์ทั่วไปตอนนี้ถือว่ายังคงปกติอยู่แต่ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับกับการลักลอบข้ามแดนเข้ามายังไทยเราในฝ่ายกัมพูชาเพราะว่าล่าสุดครับกองกำลังบูรพาเนี่ยได้ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจการในพื้นที่รับผิดชอบนะครับสามารถตรวจพบกลุ่มเขมรหลบซ่อนอยู่ในป่าซึ่งก็เป็นแรงงานชาวกัมพูชาครับจำนวนสิบคนนะครับชายเจ็ดคนหญิงสองคนแล้วก็ผู้ติดตามชายหนึ่งคนซึ่งจากการตรวจสอบเองครับก็พบว่าไม่มีเอกสารแสดงตนจึงได้ควบคุมแรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปยังทะลักเข้ามาหนีตายเข้ามาอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียว ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะที่ผมต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันเพราะมีรายงานออกมาครับในโซนจังหวัดตราดนั้นพี่น้องชาวไทยเราสุดทนครับคือโดรนของเขมรมาบินอยู่เหนือหัวทุกวี่ทุกวันก็เลยคว้าปืนยิงโดรนครับที่บ้านจำรากซึ่งก็เป็นสถานการณ์โดรนล่าสุดของเขมรเองนะครับมีการบินวนเวียนกวนประสาทชาวบ้านทุกๆคืนเลยสุดท้ายเนี่ยชาวบ้านสุดทนครับคว้าปืนลูกกรดยิงดักไว้ก่อนขณะที่บินผ่านสวนยางพาราแต่ก็ไม่โดนนะครับเพราะว่าโดรนเขมรนั้นบินสองร้อยเมตรความสูงขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าจะยิงโดรนเนี่ยถือว่าเทพมากๆซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่ามันน่ารำคาญจริงๆนะครับแล้วก็วิตกกังวลกับโดรนของกัมพูชาที่พอตกค่ำตกมืดมาเนี่ยก็จะมาบินวนเวียนอยู่ตามจุดต่างๆครับตั้งแต่ฐานบ้านจำรากจนมาถึงบ้านตากลางอำเภอเมืองตราดเลยก็ตอนนี้เนี่ยเรื่องของโดรนยังรบกวนไทยเราอยู่หลายพื้นที่เลยครับโดยเฉพาะโซนตราดเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มมาหนักเข้าหนักเข้าเพราะเหมือนเขมรเขาก็จะมีการวางยุทธวิธีแหละว่าจะวางยังไงจะทำยังไงแต่เราก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่าโดรนพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นโดรนที่ติดตั้งระเบิดก็ได้ซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องกับบริเวณพื้นที่จังหวัดตราดด้วยนะครับการบินโดรนเนี่ยทะลักเข้ามาทีนึงเนี่ยสิบ ยี่สิบลำก็คงต้องรออัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับปิดท้ายกันที่ขอทานอีกแล้วครับหน่วยงานกัมพูชาเนี่ยมีการออกมาร้องขอเงินสนับสนุนจากนานาชาติด้วยในการกำจัดสารเคมีตกค้างที่มีการอ้างว่าเกิดจากอาวุธของฝ่ายไทยเราดูดูครับไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยมาใส่ร้ายเราว่ามีอาวุธสารเคมีแล้วถ้าเกิดนานาชาติเขาเอาให้เขมรจริงๆหมายความว่าเขาก็เชื่อกับเรื่องนี้นะซึ่งเราต้องโต้แย้งไปถึงที่สุดเลยเพราะว่าสำนักข่าวคเมไทม์ของเขมรเองนะครับก็มีการออกมาบอกว่าในความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาห้าวันที่ผ่านมานั้นไทยของเราเนี่ยได้ใช้ปืนใหญ่และก็อาวุธหลากหลายประเภทโจมตีฐานที่มั่นกัมพูชาซึ่งก็มีการระบุว่าฝ่ายไทยเราได้ใช้สารเคมีครับรวมถึงกระสุนฟอสฟอรัสขาวในการสู้รบแล้วก็บอกว่าได้ส่งหน่วยงานเนี่ยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญไปเก็บตัวอย่างจากพื้นที่ต้องสงสัยด้วยว่ามีการปนเปื้อนแนวชายแดนหรือไม่ซึ่งผลการตรวจสอบที่เขมรบอกนะครับก็บอกว่าสารเคมีมากกว่าเจ็ดสิบชนิดที่อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงในระยะกลางระยะยาวต่อมนุษย์เนี่ยมีในพื้นที่การสู้รบด้วยแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้พบเพียงทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็พบสารเคมีอันตรายหลายชนิดที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและก็ทรัพยากรทางการเงินในการกำจัดหรือว่าทำลายแล้วก็ขอเรียกร้องให้พันธมิตรด้านการพัฒนาพิจารณาบูรณาการทำความสะอาดสนับสนุนสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดและก็ความช่วยเหลือของเหยื่อกัมพูชาด้วยโอ้โหงานนี้ไม่ไหวจะเคลียร์ครับสำหรับเขมรเองคือรบกันอยู่ดีๆนะปะทะกันอยู่ดีๆแต่มาใส่ร้ายไทยเราซะงั้นแล้วถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไปแหละถ้าเกิดนานาชาติเขาสนับสนุนเนี่ยหมายความว่าสิ่งที่กัมพูชาทำมันได้ผลนะครับนานาชาติเชื่อ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคงต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างการที่ออกมาใส่ร้ายเราแบบโจ่งแจ้งมันไม่เหมาะไม่ควรเลยนะครับไทยเราต้องมีการตอบโต้โต้แย้งเพราะมันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องนี้นะครับเรื่องล่าสุดที่เขมรออกมาตีข่าวเนี่ยก็บอกว่าไทยของเรายอมปล่อยตัวประกันยอมหยุดยิงคือกุข่าวมาเองแบบนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็มีการปฏิเสธออกมาแล้วนะครับว่าข่าวที่ออกมาจากกัมพูชาทั้งเก้าเงื่อนไขเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลยเพราะเราไม่เคยคุยกันเรื่องเงื่อนไขตกลงกันว่าจะดำเนินการอะไรบ้างที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆถ้าเกิดไม่แก้ปัญหาสี่ข้อเนี่ยเราบอกไปว่าความสัมพันธ์ก็ยังเดินหน้าไม่ได้นะครับรวมถึงการปล่อยเชลยศึกสิบแปดคนด้วยเนี่ยเขมรยังไม่ยอมสี่ข้อเราก็ไม่มีการปล่อยแต่อย่างใดเมื่อวานนี้มีสื่อเขมรหลายสื่อเลยที่ออกมาเล่นข่าวนะครับว่าไทยเรายอมแล้วไทยเราไม่ทำอะไรแล้วยอมที่จะปล่อยเชลยศึกยอมถอนกำลังสุดท้ายเนี่ยไม่เป็นความจริงสักเรื่องเดียวโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับลูกน้องฮุนเซนเนี่ยกุเรื่องกุข่าวได้มาทุกวี่ทุกวันซึ่งเราก็ต้องตั้งตัวรับมือให้ดีนะครับตั้งท่ารับเลยแหละถ้าเกิดไม่ตั้งท่าเนี่ยเราจะเป๋ไปได้เหมือนกันกับเขมรนะครับรู้สึกว่าฮุนเซนก็เริ่มใส่ร้ายมากขึ้นและก็เริ่มเรียกร้องนานาชาติมากขึ้นเดี๋ยวยังไงรอชมเราติดตามกันนะครับกับความคืบหน้าล่าสุดหลังจากนี้และในส่วนของคลิปนี้เองผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ